คณะทาญาติโยมลูกหลานอยู่ในความสงบ พระเณรลูกหลาน วันนี้มี เขียนรายชื่อมาให้หลวงพ่ออ่านผู้ส่งเสบียงมาจากทางไกล นายปิยชาติ ทรธัญธรรม ธัญทรัพย์ นางสาววิมลรัตน์ วง ถามาศ ร้านถุงเงินถุงทองพร้อมครอบครัว วันนี้เป็นวันศุกร์ ที่ 11 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 วันนี้เป็นวันแรม1ค่ำเดือน 8 ปีมะเสง พระในวัดของเรา ขณะนี้ทั้งหมด 54 รูป แล้วก็ลงมาฉันวันนี้ 44 งดฉัน 10 นะวันนี้ พระไม่ลงมาฉัน <laughs> คงจะฝนตกมาก และก็วันนี้ ทางแม่บ้านของปอเภสัช แล้วก็พร้อมลูกๆหลานๆพร้อมกันวันนี้ทำบุญครบ 100 วันของ คุณปิยะฉัตตรัตนเวชหรือว่าปอเภสัชที่เป็นไวยาวัจกรของวัดป่านาคำน้อย ตั้งแต่เริ่มสร้างวัดใหม่ เพิ่งล่วง รับดับขันมรณะไป ครบวันนี้เป็นครบ100 วันแต่ตามไม่จริงก็100 วันตั้งแต่วันที่20 กว่า 28 29 นั่นแหละแต่ก็ ลูกหลานยังไม่พร้อมก็เลยนับวันนี้ให้เป็น100 วัน ก็ไม่เป็นไรหรอก <laughs> เอาพร้อมความพร้อมของลูกของหลานนั่นแหละ แล้วก็ได้มาทำบุญอุทิศส่วนกุศล ต่อคุณปอเภสัช และก็พร้อมกันเมื่อวานเนี่ยเป็นวัน เป็นวันพระ15 ค่ำ วันอาสาฬหบูชา แต่วันนี้เป็นวันเข้าพรรษานะท่านี้นะ แปลว่าวันที่11เป็นวันเข้าพรรษาอธิษฐานพรรษาเพราะนั้นหลวงพ่อก็ได้นับ พระในวัดของหลวงพ่อประมาณสักบ่าย 4:30 หรือประมาณนั้นนะลูกหลานนะ พร้อมกันที่ศาลาข้างใน อย่างนั้นก็จะได้อธิษฐานพรรษา กล่าวคำอธิษฐานพรรษาพร้อมกันแต่จะรู้ได้แล้วว่าองค์ไหนจะอยู่อย่างไง ในพรรษานี้แต่ขณะนี้ของพระก็ทั้งหมด54รูปนะ ที่จะเตรียมตัวแต่วันเย็นวันนี้นะจะชัดเจน ถ้าอธิษฐานพรรษาแล้วก็ว่าแน่นอน พระในวัดแต่ละวัดมีพระที่จำพรรษาเท่าไหร่ แต่ที่ยังไงก็ คณะสัตยาญาติโยมลูกหลาน เมื่อพระจำพรรษาเราก็ยึดแนวแถว หลวงตามหาบัว พาดำเนิน หลวงตามหาบัวที่ท่าน บิณฑบาต นอกวัด แล้วก็ ไม่รับอาหารที่ตามส่งมาภายหลัง แต่ว่าตามไม่จริงถ้าจะว่าไปแล้วก็เป็นเรื่องที่ยุ่งเหยิงวุ่นวายพอสมควรอยู่แต่เอาเถอะนะ ท่านหลวงตาพาดำเนินมาแล้วก็เอาเราก็เดินตาม ท่านแต่ก็ถึงยังไง เวลาใส่บาตร ก็ครูบาทั้งหลายครูบาใหม่ครูบาใหม่ที่ยังไม่รู้ขนบธรรมเนียม เราก็เลือกอาหารที่เราจะฉันได้เนี่ยนะใส่ในบาตร เต็มบาตรก็น่าจะพอแล้วนะจะไปขี้โลภอะไรมากมาย ถ้าจำนวนที่เหลือก็ส่งออกไปข้างนอกอันนั้นที่จะฉันได้เราก็ใส่ในบาตรของเรา พอประมาณ แต่สำหรับหลวงพ่อนะหลวงพ่อก็รับ ศรัทธาญาติโยมแต่เว้นเสียแต่องค์ไหนที่มีศรัทธาญาติโยม รับได้ แต่ก็ที่ยังไงก็เถอะนะ เวลา ได้อาหารมา เราก็ต้องเสือเผื่อแผ่ให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนนะ เพราะอาหารเนี่ยเป็นอาหารของกลาง อย่างเพนมานะกล่าวคำถวาย สังกัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆนะ พอเสร็จแล้วก็ยังมีการอุปโลกใช่ไหมยักเคพันเตสังโฆชนาตุนะ อาหารที่ได้มาโดยเป็นธรรมที่มาได้ตกในกลุ่มของพวกเราอาหารที่จะให้ทั่วถึง ในหลักของพุทธศาสนาสรุปแล้วก็คือให้ทั่วถึง อันนี้ก็เหมือนกันนะที่ หลวงพ่อที่ได้รับอาหารที่ไหนก็ตามที่สวนแสงธรรมก็ตาม แต่หลวงพ่อเก็บอาหารไว้มากอยู่เก็บไว้มาก แต่ก็รู้เองท้องตัวเองเพียงจานเดียวก็พอนะ แต่ว่า ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้พิกลพิการ มานั่งข้างๆเวลาจัดอาหารเสร็จเรียบร้อยหลวงพ่อเอาจัดอาหารที่หลวงพ่อจัดไว้เนี่ยเอาลงไปนั้นที่ไหนมันขาด ที่ขาดตกบกเอาลง ถ้าที่ไหนมันมากแล้วอย่าเอาลง ต้องดูนะผู้จัดอาหารมัคคุเทศก์นะไม่ใช่เห็น แก่ วงศาคณาญาติญาติมิตรสหายของตนเอง กินจนล้นหลามแต่คนอื่นมองตาพิบๆอยู่หิวโหยอยู่อย่าทำอย่างนั้นนะ ให้เขาเอาลงให้ทั่วถึงกัน แต่ว่ายังไงก็ตามทุกคนกันนะดูกัน แต่จะให้เสมอกันทุกอย่างก็คงจะเป็นไปอย่างนั้นไม่ได้ คงจะมีหนักมีเบาบ้างนิดๆหน่อยๆสมมติว่าอาหารอย่างนี้สำหรับเหมาะสำหรับคนเฒ่าคนแก่หรือว่าคนพิการ อย่างนี้เราก็ต้องให้ตามที่เหมาะสม นี่แหละอันนี้ก็คือสรุปแล้วก็คือให้เป็นธรรม อาหารสัพเพสัตตาอาหาริธิกา สรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นอยู่ด้วยอาหาร เพราะนั้น พอรับอาหารกันนะ กลับมาแล้วกันจัดอาหารใส่บาตรแล้วก็ ทานอาหารตามอัธยาศัย แต่ในพรรษานี่ก็ให้ศรัทธาญาติโยม ผู้ที่จะมาทำบุญตักบาตรก็มาใส่บาตรที่หน้าวัดนะลูกหลานนะเหมือนทุกปีที่ผ่านมานั่นแหละ จากนั้นก็นำอาหารเข้ามา ที่ศาลาหลังนี้แหละจากนั้นก็จัดอาหาร ฉันจัดอาหารเสร็จแล้วก็อนุโมทนาให้พร แต่เมื่อออกพรรษาแล้วนะเขาก็มีอาหารเป็นหม้อ แล้วก็ไปตั้งไว้จุดหนึ่งพระสงฆ์ทั้งหลาย ก็เดินไปตักอาหารใส่บาตรแต่ว่าแบบบุฟเฟ่นะ แต่ว่าในพรรษานี้ ก็ใส่บาตร หน้าวัดเดินบิณฑบาตรับ อันไหนที่จะฉันได้ก็ใส่ในบาตรอย่างที่ว่านั่นนะ จากนั้นเราก็ฉันอาหารในบาตรอาหารที่ตกในบาตรเป็นธุดงควัตรข้อหนึ่งนะ ในเตระสะธุดงค์13ให้ลูกหลานได้ศึกษาให้ไปอ่านดูศึกษาดู หลวงตามหาบัวท่านถือธุดงค์ ข้อหนึ่ง ไม่รับอาหารที่ตามส่งมาภายหลัง บิณฑบาตเป็นวัดใช้ผ้าบังสุกุลเป็นวัดฉันหนเดียวเป็นวัดนางฉัน นั่งอาสนะเดียวแล้วก็ฉันพอลุกออกจากอาสนะแล้วไม่ฉันอีกเป็นวัด มันทั้งหมดมันอยู่13ข้อตัวเตระสะธุดงค์13อยู่ป่าเป็นวัดอยู่โคนต้นไม้ลักษณะอย่างนั้นแหละ อันนี้ก็ ข้อหนึ่งแต่สรุปแล้วก็คือ หลวงปู่มั่นหรือท่านมหากัสสปะเถระที่เป็นได้รับเอทัตคะจากพระพุทธเจ้า ท่านก็ไม่ใช่ได้รับเอทัตคะทั้ง13ข้อนะลูกหลานนะ ที่ได้รับเอทัตคะที่ จริงๆก็คือเพียง3ข้อ3ข้อก็คือ อยู่ป่าเป็นวัด ใช้บางผ้าบางสกุลเป็นวัด แล้วก็ฉันมื้อเดียว เป็นวัด ลักษณะอย่างนั้นแหละ อันนี้ก็ ในวัดของเราก็ลักษณะอย่างนั้นนะ <coughs> แต่ก็เป็นภาระ ทางเป็นภาระในครัวอีกเหมือนกันนะ ศรัทธาญาติโยมลูกหลานพอ แต่ละวันเนี่ยก็พระ ที่เป็นหัวแถวหรือว่า ผู้ที่จะอดอาหารก็ควรจะบอกไว้ก็ดีเหมือนกันนะถ้าเป็นไปได้นะ ผมจะอดอาหารนะบอกพระเวรศาลา ผมจะอดอาหาร เพื่อเขาจังในครัวจะได้รู้ ประมาณว่าพระอดอาหารกี่องค์ที่ไม่มาฉัน ไม่ใช่บอกทุกวันก็จัดอาหาร54ชุด54ชุดเป็นก็เป็นภาระเหมือนกัน แต่วันนี้ พระจะลงมาฉัน44ครับ แล้วก็บอกในครัวแม่ครัวเขาก็จะได้เผื่อไว้ประมาณไว้สัก 3-4 องค์ จากนั้นก็เผื่อชาวบ้าน ที่เข้ามาร่วมงานที่มา ที่ศาลาก็ได้ กะเอาไว้ถึงเราเอาเป็นหม้อไว้ก็ยังได้ ไม่ต้องใช้เป็นถุงนะ อันนี้ก็คือ พวกเราทำงานต้องประสานกันนะ ทั้งแม่ครัวทั้ง ไหว้พระอันนี้ก็เล่าเก่าๆบอกกล่าวนะ ในฐานะที่เป็นหลวงปู่หลวงตาหลวงพ่อ การทำงานหลวงพ่อมันต้องแบบประสานกัน ทางในครัวก็เนี่ย ถามพวกครูบาที่องค์ไหนจะอดอาหารก็มาบอกพระเวรสลา ผมอดอาหารนะครับ แล้วก็เวลาจะลงมาก็วันพรุ่งนี้ผมจะลงมาฉันครับ พระก็จะได้ ลงไว้ วันพรุ่งนี้พระจะบิณฑบาต เท่านี้ที่เท่านี้รูปเท่านี้องค์ ก็จะได้ชัดเจนนะ อันนี้ก่อนนะการทำงาน ต้องเป็นลักษณะนั้นไม่ใช่ว่า วันไหนก็ให้ทางในครัวก็จัดอาหาร 54 รูป บางทีก็มาฉันเพียง30 รูปอาหารก็เหลือเบอร์เหลือเบอร์นะ มันก็ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นอีกเหมือนกันนะพาลูกพาหลานนะช่วยกันดูแลกันนะ อันนี้ก็แนวความคิดแล้วก็พร้อมกันก็ให้ ทุกคนศรัทธาญาติโยม ในพรรษานี้อย่างหลวงพ่อได้พูดได้กล่าวใครจะ ทำคุณงามความดีอะไรข้าพเจ้าจะงด ไม่ดื่มสุราในพรรษาเบียร์สุราข้าพเจ้าจะไม่แตะเด็ดขาดเข็ดเด็ดขาด ข้าพเจ้าจะไม่สูบบุหรี่ ข้าพเจ้าจะงดเหล้างดยาเสพติดข้าพเจ้าจะงดการพนัน ข้าพเจ้าจะรักษาศีลห้าทุกวันพระ ข้าพเจ้าจะรักษาศีลห้าตลอดไตรมาส3 เดือน ข้าพเจ้าจะรักษาอุโบสถทุกวันพระ8 ค่ำ 15 ค่ำ เหล่านี้เป็นต้นนะและข้าพเจ้าจะไหว้พระทุกวันไม่ให้ขาด ตอนเช้าก็ วัดไหว้พระก่อน ตอนเย็นทำวัดก่อนแผ่เมตตาด้วยอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าว ให้คณะสัตยาญาติโยมเป็นแนวศึกษานะ ล้วนแล้วแต่เป็นคุณงามความดีทั้งนั้นนะลูกหลาน ในพรรษาเนี่ยเราจะเอาอะไร ใส่คุณงามความดีใส่ตนเองนะ โลกนี้โลกหาได้ คุณแม่ชีแก้วว่าโลกนี้โลกหาได้หาคุณงามความดีใส่ตนเองก็ได้ หาความชั่วใส่ตนเองก็ได้ หาทุกข์หาจนใส่ตนเองก็ได้หาร่ำหารวยใส่ตนเองก็ได้ หายศถาบรรดาศักดิ์ใส่ตนเองก็ได้ หาคุกหาตารางใส่ตนเองก็ได้ ให้เขาด่าทั้งบ้านทั้งเมืองก็ได้ หาให้เขาด่าทั้งบ้านทั้งเมืองก็ได้ หาให้เขายกย่องสรรเสริญเป็นคนดีก็ได้ หาได้นะในโลกหาได้เพราะนั้น เราเกิดมาได้พบ ได้เกิดมาในพื้นแผ่นดินไทย ได้พบ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ก็ล้วนแล้วแต่ ทรงคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมมันดีงามตั้งแต่ดึกดำบรรพ์มา เราก็ควรจะประกอบแต่คุณงามความดีหาคุณงามความดีใส่ตนเองนะลูกหลานทั้งหลายนะ อันนี้หลวงพ่อก็ได้พูดได้กล่าว ทุกวี่ทุกวันมานานหลายวันแล้ว เอาวันนี้ก็เอาเท่านี้ก่อนนะต่อไปก็ พระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พร โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางแม่บ้านหรือว่าลูกหลานของ คุณปิยะฉัตรรัตนเวชปอเภสัช ก็อุทิศส่วนกุศลเนอ อุทิศส่วนกุศลกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลก็ได้หรือเอาน้ำใจอุทิศส่วนกุศลก็ได้ เพราะว่าลูกหลานได้มารวมกันทำบุญอุทิศ ปอเภสัชนี่ก็นั่นนะตั้งแต่ที่เริ่มสร้างวัดป่านาคำน้อยมา ตั้งแต่เริ่มกอไก่นะลูกหลานนะ มีปอเภสัชมีเท่าแก่จู มีโยมจินดามีสจทะ ทางบ้านผือนะ ทางศรีเชียงใหม่ก็มีทางน้ำโสมก็มี นี่แหละถ้ามาดูวัดป่านาคำน้อยก่อนจะขึ้นเป็นวัดป่านาคำน้อยได้ก็อาศัย กำลังศรัทธาญาติโยมลูกหลานเหล่านี้แหละ ที่เป็นวัดขึ้นมาได้ แต่ทุกวันนี้ก็กว้างขวางไปแล้วล่ะนะ แต่หลวงพ่อก็เฒ่าแก่ชราไปเลยอีกเหมือนกันนะลูกหลานนะ ไม่รู้จะอยู่กับลูกกับหลานนานเท่าไหร่ ศรัทธาญาติโยมลูกหลานก็ล่งโรยไปตามอายุสังขาร ที่โยมอุปถัมภ์ประถากมองดูแล้วก็โอ้ หล่นตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตามไป หมดไปหมดไป ไล่เข้ามาเรื่อยๆแต่จะทิ้งยังไงได้ แต่ที่ยังไงทุกคนน่ะ ต้องมีจุดจบนะลูกหลานนะ อย่าไปอวดเก่ง ในโลกก่อนนะถึงอีกสักวันหนึ่งเขาจะต้อง เก็บเข้าหีบเก็บเข้าโลงเอามาเผาไฟ กันทุกคนนั่นนะเพราะนั้นให้ประกอบคุณงามความดีให้สั่งสมคุณงามความดีอันไหนมันดีคิดดีทำดีพูดดี นั่นแหละดีนั่นแหละ จะเป็นเครื่องเชิดชูบูชาอยู่ณสถานที่ใด ก็ร่มเย็นเป็นสุข ทุกหัวละแห่งนะถ้าดีนะ ถ้าเลวแล้วก็ อยู่ลำบากเหมือนกันนะเลว ไปที่ไหนคนก็ไม่มองหน้าถึงจะมองก็มองแบบตาเหล่ใส่ เพราะอะไรเพราะตัวเองทำไม่ดีใช่ไหมล่ะ เพราะนั้นนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะเอาตอนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรรับพรนะทีนี้นะ ยะถาวาริวหาปุราปริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนารสูยะธามณิโชติ ระโสยะธา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเต ภาวัตวันตารายโย สุขี คายุโก ภาวะภิวาทนาสีลิสานิ จังวุธาปาจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายัญจะโคดาขินาดินนาสังกามิสุปฏิทิตา ดีคารตังหิตายัสสาทานาโสอุปกาปติ โสยาติธัมโมจายังนิดัตถิโต เปตานาปูชาจักตาอุลาลา ภิกขุนามโนปดินนาง ตุมเหหิปุญญังปะสุตังอนาปกันติอายุโดภราโดทีโร สุขัสดาตเมธาวีสุขังสุอาธิคัจติ อายุงดัตตวาพลังวานังสุขันจาปฏิภาณโด ดีคายุยาสวาโหติจาทายาทุปปัสสติติภวตุสาภมังกาลัง สามบาบุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสาพมังกาลังรากันตุสัพพเดวตา สามบาธรรมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกาลังราคันตุสัพพเดวตา สามบาสังฆานุภาเวนะ สดาโสทิภาวันตุเต อ้าวดูอาหารกันนะลูกหลานนะ ดูแลอาหารเขาก็มีมาก เพียงพอจะละลูกหลานนะใส่อาหารใส่บาตรล้นหลามวันนี้วะ
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ MP3 และหนังสือ e-book รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี @วัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ www.วัดป่านาคำน้อย.com สุดสูสังละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา